สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้ไอ้ก็อยากกลับบ้านมื้อนี้ไอ้ก็อยากมาพ่อนี่เลยครับผม โอ้นี่ก็คือร่องรอยการนอนของปลานะน้องๆ พี่คิดว่าในทุ่งนานี้มันน่าสิมีปลาอยู่นะดูนี่สิ มันทำรูอยู่นะน้องๆดูนั่นสิ เดี๋ยวพี่จะทำการแหวกหญ้าออกนะ ขอตั้งกล้องจักหน่อยก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะทำการแหวกหญ้าออกให้ดูนะครับ ให้เห็นกันชัดๆนะว่ามันเป็นร่องรอยที่ว่าปลามันชอบมานอนข้างๆฝั่งนะ มันจะไม่นอนกลางสระแน่นอนนะน้องๆ โอ้ดูดิสิ โอ้มันน่าทดลองมากเลยนะครับ พี่บอกแล้วว่าเห็นอะไรพี่ก็สิระเบิดมันให้หมดเลยนะ เพราะพี่เป็นสายทำลายล้างโลกนะน้องๆ ไอ้มีคอนเทนต์คิดมาใหม่แล้วไอ้สิไประเบิดเรือดำน้ำเด้อ มันสิดีบอ <laughs> ไม่เอานะครับผม มันเป็น <laughs> จังใดล่ะแบบใดวะ แบบมันสิรุนแรงเกินไปหรือเปล่านะ มันสิเข้าไปแบบ เข้าไปในการเมืองนะน้องๆ <laughs> สรุปแล้วเราไม่เจ็บไม่ไปทำร้ายเรือดำน้ำลุงนะ โอเคไอ้ไม่ได้พาดพิงถึงลุงตู่นะ โอเค เดี๋ยวเราสิทำการทดลองเลยนะ ด้วยลูกประทัดมหัศจรรย์ของพี่นะ ที่พี่ได้ซื้อมา ดูนี่สิครับ นี่ก็คือลูกประทัด ลูกบอลขนาด3เซนติเมตรนะ เพื่อทำการทดลองในวันนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้อ้ายน้ำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมลูกแรกกันเลยครับผม วิ่ง โว้ โอ้น้องๆดูนั่นสิ โอ้เมื่อกี้จุดแค่ลูกเดียวนะครับผม หมุนอุ้ยปุ้ยเลยนะดูนั่นสิ โอ้ โอ้สุดยอดไปเลยนะ โอ้ว่าจีระเบิดแบบค่อยๆนะน้องๆดูนี่สิมันระเบิด ปุ๊บ บ้านของปลาพี่พังไปหมดเลยนะ ดูนั่นสิ โอเค เดี๋ยวพี่พาไปดูใน slow motion กันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเราสิมาจุดประทัดลูกต่อไป โอเค เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะครับ ไปชมกันเลย โว้ โอ้ดูนั่นสิครับผม เมื่อกี้ใน slow motion จะสังเกตได้เห็นว่าน้ำมันพุ่งออกมาแรงมากเลยนะน้องๆ ใครอยากเอาไปทดลองก็เอาไปทดลองได้นะ แต่เล่นให้มันอยู่ในขอบเขตนะครับผม อย่าจุดแล้วถือไว้ในมือนะน้องๆ เราต้องเขวี้ยงออกไปนะ <laughs> น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า12ปีควรให้ผู้ปกครอง ได้ดูอย่างใกล้ชิดนะครับเวลาเล่นให้ผู้ปกครองใช้วิจารณญาณในการ เล่นนะครับผมโอเคพี่ก็ได้เตือนน้องๆนั่นแหละแต่ไม่ต้องไปเล่นหรอกครับดูคลิปพี่ก็พอพี่ทำให้เบิ่งอยู่นี่แหละ โอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปจุดลูกประทัดอีกหนึ่งลูกโอเคเราไปชมกันเลยครับผม และตอนนี้เราก็จะทำการจุดลูกประทัดอีกสักหนึ่งลูกนะเพื่อทำการขยายที่นอนของปลาให้มันใหญ่ขึ้นนะครับน้องๆโอเคถอย ว้าวโว้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้โอ้มันรุนแรงมากเลยใช่ไหมครับผมโอเคใครมีคอนเทนต์ดีๆอยากจะให้พี่ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ขอให้พี่ทำอะไรได้เลยนะครับเพียงแค่กดไปใต้คลิปหรือใครอยากจะให้พี่ซื้อลูกประทัด เอามาขายให้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยโอเค พี่คิดว่าข้างในนี้มันน่าจะไม่มีปลาแล้วนะมันออกไปหากินแล้วนะน้องๆเดี๋ยวพี่พาไปดูนะว่ามันเป็นยังไงโอเคเราไปดูกันเลยครับ เห็นไหมเอาไม้เขี่ยๆนะน้องๆมันเป็นห้องหอยของ ที่นอนปลานะนี่มันก็ใหญ่ขึ้น มาอีกนิดนึงนะน้องๆโอ้เห็นไหมโอ้นี่ก็คือเศษประทัดลูกบอลนะที่ว่ามันแตกแล้วมันก็หมุนอุ้ยปุ้ยอยู่ในห้องนอนของปลานะ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปให้อ้ายด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวอ้ายสิพาไปหาปูหาปลาด้วยน้องๆจบคลิปนี้แล้วพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย